นครนายก ขอพรให้ครบในหนึ่งวัน นครนายกเมืองโบราณที่มีอายุสืบเนื่องมาถึงปัจจุบัน มีแหล่งท่องเที่ยวอันหลากหลาย วัดวาอารามเก่าแก่ และศักดิ์สิทธิ์มากมาย สายสะสมบุญ สายมู เตรียมตัวออกเดินทาง วันนี้เราพาไปมูนอกอำเภอเมือง พร้อมบอกเคล็ดลับการมูที่ทำแล้วปัง ทำตามแล้วเฮง หมู่แรก สายมู มีชีวิตที่มั่นคง สุขสบาย เป็นใหญ่เป็นโต ให้คนคิดร้ายกลับใจมารักใคร่ชอบพอ องค์หลวงพ่อโต พระพุทธไสยาสน์ พระนอนศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครนายก ทาพระโอษฐ์สีแดง ที่วัดโบสถ์เจริญธรรม อำเภอบ้านนา วัดนี้สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง เคล็ดลับการมู ให้สักการะที่ปลายเท้าของท่าน เราจะเห็นหน้าพระพักตร์ไล่ลงมาที่ปลายเท้า และอธิษฐานจิตจะสมหวังดังปรารถนาทุกประการ สาธุค่ะ หมู่ที่ 2 สายมูงานก้าวหน้า หายเจ็บหายไข้ เด็กคนไหนที่ไม่ค่อยแข็งแรง นำมาถวายเป็นลูกจะแข็งแรงขึ้น นั่นคือพระพุทธชินราชจำลองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ณ วัดศรีกะอาง อำเภอบ้านนา เคล็ดลับการมู ให้มาทำบุญด้วยการตีระนาดเอก และควรขอแค่ครั้งละหนึ่งเรื่อง สำเร็จแล้วค่อยกลับมาขอพรใหม่ ไฮไลท์ของวัด โบสถ์บนยอดเขาที่เป็นศิลปะผสมผสานระหว่างไทยและจีน โดยขอบประตูและหน้าต่างโบสถ์จะตกแต่งด้วยชามสมัยโบราณ หมู่ที่ 3 นอกจากอธิษฐานจิตขอพร การพกเครื่องรางของขลังไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เสริมพลังในการรับทรัพย์ ผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย มานครนายกต้องไปสักการะบูชาสุดยอดวัตถุมงคลจระเข้โทน และสาริกาของหลวงปู่สนิท ณ วัดลำบัวลอย อำเภอปากพลี เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดขึ้นชื่อเรื่องสุดยอดวัตถุมงคล พุทธคุณเลื่องชื่อ และไฮไลท์ คือพิธีสะเดาะเคราะห์ เสริมดวงบารมี แคล้วคลาดปลอดภัย โดยพระหลานชายหลวงพ่อสนิท แวะมากันนะคะ หมู่ที่ 4 สักการะชมโบสถ์เก่าที่ปกคลุมไปด้วยรากไม้อายุกว่า 150 ปี ที่วัดเลขธรรมกิจ อำเภอบ้านนา วัดนี้สร้างขึ้นสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องสุขภาพ การงาน การเงิน เคล็ดลับการขอพร ให้ตั้งจิตให้มั่น แล้วเดินลอดเข้าไปที่ประตูโบสถ์ปรกโพธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคล และยังเป็นแลนด์มาร์คในการถ่ายภาพอาร์ตๆ อย่าลืมสักการะพระประธานองค์เก่า ประดิษฐานอยู่ในอุโบสถหลังใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนกลับด้วยนะคะ หมู่ที่ 5 ไฮไลท์ของเส้นทางมูในวันนี้ สายมูตัวจริงต้องแวะ พูดเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพัน มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หลวงพ่อเงิน วัดสว่างอารมณ์ อำเภอองครักษ์ เกจิอาจารย์ที่ชาวบ้านเลื่อมใส เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 200 ปี ชมเรือโบราณ เรือทันวิน เรือของหลวงพ่อเงิน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประชาชนเคารพบูชา นับถือ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ภายในวัดยังมีไม้ตะเคียนอายุเกิน 100 ปี ให้กราบไหว้ขอพรอีกด้วยค่ะ